ปอแดง วัดเขาทำดีหลายอย่าง น่าไปวัดปอแดงต้นไม้ก็เยอะ แม่ชีสังฆมิตานะ ก็ป่วยไข้ไม่สบายตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะแม่ชี อันนี้ก็ทำบุญอุทิศให้ เจ้ากรรมนายเวรด้วยทำบุญมา500 บาท แล้วก็ สุพรรณสมัครคดีอมรรัตน์สมัครคดี ทำบุญกฐินกองที่14อุทิศให้ พ่อมณีนะ แม่ อะไรเนี่ย แม่
ไม่สมควรครับ
สมควรนะ แม่สมควรสมัครคดีนะอันนี้กฐินกองที่14ถวายแล้วสาธุดังๆดร.พุทธิพงศ์สัตยวงศ์ทิพย์นะ ลูกชายของคุณแม่นวรัตน์เนี่ยทำบุญ เป็นทายาททำต่อกันไปเรื่อยๆนะที่คุณแม่ก็ น่าจะเบาใจลูกชายก็ต่อบุญต่อกุศลเก่ง อันนี้ร่วมทำบุญมา 1,000 บาท <coughs> นะ ทายาทเป็น ฝ่ายศีลฝ่ายธรรมนี่ดีนะ <coughs> เรียกว่า เป็นบุตรที่สืบทอด อนุชาตบุตรนะบุตรตามพ่อตามแม่ ถ้าอวชาตบุตรนี่บุตรต่ำกว่าพ่อกว่าแม่ ถ้าอภิชาตบุตรนี่บุตรยิ่งกว่าพ่อกว่าแม่อย่างเช่นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เป็นต้น นี่เป็นอภินะ คือพ่อแม่สิ้นกิเลสไม่ได้ลูก สิ้นได้นะ อย่างพระพุทธเจ้านะอภิชาตบุตรนะ อภิชาตบุตรนี่ไม่กระทบกระเทือนครอบครัวเย้าเรือน มีแต่ของดีมอบให้กับพ่อแม่ พี่น้อง ใหญ่ไปถึงทั่วโลกสามโลกนะพุทธเจ้า ถ้า อนุชาตบุตรนี่ตามพ่อตามแม่ พ่อแม่ทำบุญทำทานก็ตามไปเรื่องบุญเรื่องทานเหมือนกับ ดร.พุทธิพงษ์เนี่ยแม่เข้าวัดฟังธรรมก็ตามไปแม่นิมนต์พระ ทำบุญกุศลก็ตามไป นี่เพราะความดีของแม่ เวลาแม่ล่วงไปตายไปงานมีแต่พระมีแต่ครูอาจารย์ ที่ท่านเมตตานะเพราะว่าได้ทำความดีเอาไว้เนี่ยอนุเนี่ยลูกก็ตาม ถ้าอวะนี่คือพ่อแม่ทำไม่ทำอวะนี่เลวกว่าต่ำกว่า เอาเงินเอาทองอย่างเดียว <laughs> ใช้เงินอย่างเดียวไม่ตามพ่อตามแม่ พ่อแม่โอนเงินให้ไม่ทันก็โมโหพ่อแม่ซื้อของให้ไม่ถูกใจก็เกลียดพ่อเกลียดแม่ ด่าพ่อด่าแม่นี่พวกอ วชาตบุตรไม่ฟัง อวะนี่จะเยอะขึ้นนะ พ่อแม่บอกว่านี้ไม่ดีนะลูก อันนี้ทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะลูกนะไม่ฟังไอ้พวกนี้พวกอวะ ต่ำกว่าพ่อกว่าแม่ ต่ำแต่มันคิดว่ามันเจริญนะไม่คิดว่ามันต่ำนะ แม่ไม่รู้หรอกก็รู้เท่ารู้ทันกันหมดละ แม่มันไดโนเสาร์เต่าล้านปีพ่อแม่รู้อะไร นี่รู้หมดละ <laughs> ความโง่ของมันประกาศออกมาให้เห็นนะ นี่พวกอวะพวกเลว แต่อวชาตบุตรนี่มันจะเกิดขึ้นมากในยุคนี้ คลอดออกมาเมื่อไหร่ก็พวกเนี้ย เจ้ากรรมนายเวรของแผ่นดินพวกนี้ <coughs> พม่าแตกทัพหนีมาเกิดเยอะ พวกถูกบั่นคอ นี่ไปเกิดไหนจองล้างจองผลาญกันอยู่นี่นะ พวกนี้อวดดีอวดเจ๋งอวะเลวต่ำกว่าพ่อกว่าแม่ ไปทำไมวัดวาเนี่ยทำบุญ <laughs> ไปทำไมนักหนาตื่นแต่เช้าทำไมนักหนาอะไรอย่างนี้ มันจะบ่นพ่อบ่นแม่ มันจะสอนพ่อจะสอนแม่นะ พ่อแม่รู้ไม่เท่ามันมันจะคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่มันหาเงินไม่เป็นนะมันใช้เงินพ่อเงินแม่ แต่มันก็ทำตัวเหนือพ่อเหนือแม่ <coughs> ทำตัวเหนือปัญหาทั้งที่เป็นคนสร้างปัญหา เนี่ยอวะ เลวต่ำก็ดูง่ายๆว่าพ่อแม่ทำอย่างใดทำตามนี่เรียกว่าอนุชาตบุตร อาจจะไม่เก่งกับพ่อกับแม่ก็ตามไปเรื่อยๆดูตั้งแต่เจ้าฟ้ามหาแผ่นดินมาถึงประชาชนญาติโยม เราทั้งหลายก็ดูออกใครตาม พ่อตามแม่พ่อแม่พาทำอะไร พ่อแม่ทำดีอย่างไรก็พยายามจะภาคเพียรตาม พยายามจะตาม อย่างน้อยก็มีความพยายามอาจจะได้ไม่เท่าแต่ก็เป็นอนุตามอยู่ ตามพ่อตามแม่ แต่ถ้าอภินี่คือยิ่งเลยเป็นพุทธเจ้าอย่างเงี้ยยิ่ง ไปโปรดพุทธมารดาโปรดพุทธบิดา โปรดพระเจ้าสุทโธทนะ โปรดพระนาง สิริมหามายานะสิริมหามายาเทพบุตรนะมายาเทพบุตร ไปโปรดวันเทโวโรหณะไปโปรดโยมแม่ บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นุ่น นั่นแหละก็เรียกว่าอภิชาตบุตรบุตรยิ่งเนี่ย พ่อแม่ตายไปแล้วยังตามไปโปรดได้นะคิด แน่แค่ไหน ตายไปแล้วยังตามไปโปรดได้ <laughs> ของเล่นเมื่อไหร่แล้วโอ้โห นะอภินะพระอรหันต์ทั้งหลายเหมือนกันอย่างเช่น องค์หลวงปู่มั่นเนี่ยก็อภิชาตบุตรเนี่ยเอาแม่ไปอยู่ด้วยจนแม่ได้บรรลุ ชั้น อนาคามีที่ ถ้ำที่มุกดาหารนะเห็นไหม เล่นเล่นเมื่อไหร่ หลวงพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวเอาแม่มาบวช จนเป็นแม่ชีผู้ทรงมรรคทรงผลนะ ผู้อภิชาตบุตรบุตรยิ่งกว่าพ่อกับแม่ คือมีความรู้ความเข้าใจในศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็เอาศีลเอาธรรมไปโปรดไปโปรยไปโสดไปสง นะ นี่อภินะอนุตามพ่อตามแม่อนุชาตบุตรส่วนอวะนี่คือเลว พูดอะไรไม่ได้นะมันแทรกหมดมันเถียงหมด พ่อแม่บอกอย่าเลยลูกเอ้ยอย่าไปนะไม่ดีหรอกลูกเอ้ย ด่าแล้วด่าพ่อด่าแม่นะ ลูกเอ้ยเงินมันเปลืองนะใช้เงินระวังเนี่ยด่าพ่อด่าแม่อีก <laughs> มีเยอะ ประเภทนี้แหละที่พ่อแม่ห้ามไม่ฟัง พ่อแม่เป็นผู้เคารพต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มันก็ไม่เอาด้วย พ่อแม่เป็นคนเคารพต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มันก็ไม่เอาด้วยเนี่ยอวะชาตบุตร มันมีนะมันมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ รู้สึกจะมีเยอะเหมือนกันตามที่มองดูเห็นนี่ หลายตัวอยู่เหมือนกันหลายตนอยู่เหมือนกัน มากตัวมากตนอยู่เหมือนกันนะ อันนั้นความรู้ความเห็นอะไรก็แสดงได้หมดคนเราเป็นอิสระ แต่ความรู้ความเห็นมันต้อง มีศีลมีธรรม มันต้องมีความเคารพยำเกรงต่อกันและกัน มันต้องมีความรู้ความเห็นที่แสดงด้วยความให้เกียรติ ด้วยความรู้ความเห็นที่ละเอียดอ่อน ดังนั้น พวกเราทั้งหลายนี่ก็นี่พูดถึง ลูกชายของคุณแม่นวรัตน์นี่อนุชาตบุตรตาม <coughs> เมื่อกี้ยังบอกว่าท่านนิมนต์ไปวัดปอแดงก็จะตามแทนแม่นวรัตน์นะนี่ก็ตามทุกอย่าง ทำบุญทำทานไปเห็นจัดสวยงามโอ้ลูก จัดให้หมด พ่อแม่แบบนี้ก็เบาใจตายไปก็เบาใจ ตายตาหลับตายสบาย ลูกนำภาระได้ไม่ห่วง มีไร่มีสวนมันก็ทำสวนเป็น มีนามีไร่มันก็ทำนาเป็น มีเครื่องมือหากินมันเปิดร้านไว้ให้มันก็หากินเป็น ไม่ใช่ทำอะไรฉิบหายหมดนะพวกอวะเนี่ยทำไม่เป็น เป็นแต่ขอเงินแล้วก็ปาก เป็นเด็กมันร้องไห้ เอานู่นเอานี่โตขึ้นมามันก็จะเอานู่นเอานี่ ความคิดมัน เท่าฟ้า แต่ปัญญาอันชาญฉลาดมันเท่าแมวเท่าหนู เท่าหางอึ่งแต่ความคิดความปรุง มันเท่าฟ้าความอยากความทะเยอมันทะเยอทะยานมันเท่าฟ้า แต่ปัญญาหาทรัพย์หาเงินหาความดีไม่มีมีเยอะ เราจะเห็นในคนหลายคนที่ไม่มีอะไรวันๆหนึ่งที่แต่พูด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  ทำอะไรก็ไม่เป็น เหมือนเด็กๆทุกวันนี้ทำอะไรไม่เป็นมีแต่พูดเป็นอย่างเดียวมันทำอะไรในงานของมันเนี่ย เรียนหนังสือมันก็แค่นั้น ทำงานอะไรก็ไม่เป็น แต่ว่าแต่งานนอกงานบ้านงานเรือนซักผ้าซักผ่อนมันยังทำไม่เป็น ไม่ตามพ่อตามแม่เลยว่าไม่เป็นอนุชาตบุตรหลักธรรมท่านมี ตำราดูคนพระพุทธเจ้าสอนไว้เอง ถ้าจะไปเถียงเนี่ยมาเถียงกับเรานะไปเถียงกับพระพุทธเจ้านู่น ไปเถียงไปนั่งเถียงกับพระพุทธรูปนู่น พระพุทธเจ้าท่านสอนมาอย่างนี้ พระอรหันต์ท่านสอนมาอย่างนี้นี่ตามให้มันถูก ตามให้มันถูกศีลถูกธรรมถูก ความดีความงามเนี่ย ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงแบ่งบุตรแบ่งคนไว้อวะคือเลวกว่าพ่อแม่อนุนี่ตามพ่อตามแม่ ถ้าทำอะไรก็ทำพ่อแม่สอนเงินบุญพระป่าพระเวทก็ไป นี่เกิดมาทีหลังโอ้ยไปทำทำไมบุญพระป่าพระเวทสันดอน เลอะเทอะล้าสมัย ทำทำไมบุญอันนั้นอันนี้งี่เง่าเต่าตุ่นมันไปนู่นแหละ มันมีลูกถึงว่า สิ่งที่ท่านทำมันมีเคล็ดลับ ความดีอยู่ในนั้นในนั้นไม่คิด ยิ่งอภิชาตบุตรบุตรยิ่งเนี่ยโอ้โหพุทธเจ้าเป็นต้นเนี่ยพระอรหันต์เป็นต้น พาพ่อพาแม่เข้าวัดเข้าวาเข้าศาสนา พาพ่อพาแม่ไปพ้นทุกข์พ้นกิเลส พาพ่อพาแม่ ปฏิบัติศีลธรรมจนสิ้นเวรสิ้นกรรมไม่มีเวรมีกรรมอะไรกับใครอีกต่อไป นั่นหลักของมีในศาสนานี้มี ควรจะน้อมก็มาสู่ตนสู่ตนสู่ตน เนี่ยความดีงามส่วนวันนี้ต้องฟังธรรมของพระพุทธเจ้านะ ท่านชี้แจงแสดงออกมานี่ธรรมก็มีไว้แก้กิเลสนั่นแหละ กิเลสไม่ชอบธรรมะหรอกพูดไปนี่มันโดนใจใคร ขัดคอทันทีกิเลสไม่ยอมใคร ดูเถอะทุกวันนี้เด็กใช้เงินใช้ทองเก่งที่สุดเลย อะไรอะไรมันก็จะเอารู้แต่ปัญหาเงินนี่เป็น ถึงก็โทษพ่อโทษแม่หาเงินนี่มันไม่ได้ <laughs> โทษพ่อโทษแม่สนองความอยากของมันไม่ได้ ความอยากมันเยอะเพราะหูตาความอยากมันเกิดจากหูตาเด็กมันมีอาวุธ มีโทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ตเฟซบุ๊ก ซื้อข้าวซื้อของบางคนเนี่ยสั่งได้ทุกวี่ทุกวันมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง <laughs> เคอรี่จนรถวิ่งจะยางแตกตายทั่วประเทศนี่ คนถามคนเคอรี่ส่งของเยอะไหมโอ้ยหาเวลาหายใจไม่มีเลยคนสั่งของอะไรกันนักหนา คนขับรถเคอรี่ บางบ้านเนี่ยส่งทุกวัน เราก็แอบถามมันเห็นมันมาวัดเนี่ย มันมีคนแบบสั่งทุกวันมีไหมบ้านไหนที่มีเด็กเด็กกำลังหนุ่มกำลังสาว สั่งทุกวัน <laughs> มันรู้จักบ้านหลังนั้นดีกว่าพวกเราอีกนะ ฉะนั้นถ้าพวกเคอรี่กวาง ระวังมันเดี๋ยวมันกวางปล่อยมันให้มันหลบอยู่นั่นแหละ มันหนาวมันกวางมันก็มาเล่น นั่นแหละทุกวันนี้มันซื้อของเก่ง ซื้อโน่นซื้อนี่มีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งส่งซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อทุกวัน ใช้ได้ใช้ไม่ได้ <laughs> บางคนทราบว่าพ่อแม่พอมีเงินหน่อยนะ ห้องนอนมันหาที่เดินไม่ได้มีแต่ของบางอันมันเปิดซื้อมาแล้วเปิดดูก็วางไว้ไม่ได้ใช้ <laughs> อันซื้อมาใช้ไม่ได้เสียเงินนะ คนหานี่หาตะบี้ตะบันหาแต่เป็นแทบตายนะคนซื้อโทรกลิ้งเดียว พิมพ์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 ลงไปสั่งมาเนี่ย อวะนะเข้าขั้นอวะนะ ก็พ่อแม่ไม่เคยทำอย่างนี้นี่เข้าขั้นเลวกับพ่อกับแม่ ก็พ่อแม่ไม่สุรุ่ยสุร่ายแต่ลูกมันสุรุ่ยสุร่าย พ่อแม่ใช้จ่ายระมัดระวังลูกไม่ระมัดระวังนี่อวะนะอวะชาตบุตรนี่ มัน จะต่ำกว่าและจะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆมันเจ้ากรรมนายเวรมันกำลังตามคนตอนนี้มาเกิดนี่มาเกิดเพื่อล้างเพื่อผลาญ ไม่ได้อย่างใจมันไม่กลัวนะตีให้ตายมันก็ไม่กลัวเด็กทุกวันนี้มันดื้อมันด้าน เด็กทุกวันนี้ไม่กลัวไม่เลียว ไม่กลัวพ่อกลัวแม่ ตีให้ตายมันก็ยอมตาย ดูให้ตายมันก็ยอมตายเอาทุบหัวให้ตายมันก็ยอมตายแต่มันไม่ยอมทำตาม อันนี้พ่อแม่ก็จนปัญญานี่ทุก วันๆมันก็ได้โทรศัพท์มาหนึ่งอันมันก็สั่งคือของอันโน้นอันนี้อันนั้นเก็บเงินปลายทางเงินใครจ่าย พ่อแม่จ่าย โอ้ เนี่ยเอาขั้นอวะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น ความคิดความเห็นมันก็ไม่คิดเห็นมันพ่อแม่ละทีนี้ พ่อแม่นั่งกราบพระไหว้พระในห้องพระ มันอยากจะเอาพระพุทธรูปไปโยนทิ้งมันรำคาญมัน เอาว่านี่กราบพระไหว้พระ พ่อแม่ไปทำบุญทำทานเอามันไปด้วยเนี่ยมันก็จะฟุดฟัดฟุดฟัดอยู่ มันอยากกลับบ้านไม่อยากไปวัดฟึดฟัดฟึดฟัดเดินหน้าเดินหลัง <laughs> งุดงุดงิดงิดของมันอยู่นั่นแหละ ต้องเอามันไปนั่งอยู่บนห้างสรรพสินค้ามันจะอยู่ได้ทั้งวี่ทั้งวัน เอามันไปในห้างเอามันอยู่ในสถานที่แบบนั้นแหละ มันอยู่เป็นชาติยังได้เลยจะอยู่ว่าเป็นวันเลยมันอยู่เป็นชาติ มันมีความรักเคารพ ในห้างสรรพสินค้ามาก มันมีความเทิดทูนในหัวใจมันมากนะ เนี่ยเป็นอย่างนั้นนะเนี่ยอวชาตบุตร บุตรต่ำกว่า มารดาบิดา นะก็ดูออกก็ได้ว่ามารดาบิดา มีศีลมันก็ไม่มีศีลมารดาบิดามีธรรมะ มีสมาธิมันก็ไม่มีสมาธิ มารดาบิดาทำบุญทำทานมันก็ไม่ทำบุญทำทาน มารดาบิดาตอนเป็นเด็กมารดาบิดาก็เข้าวัดฟังธรรมเชื่อพ่อเชื่อแม่ แต่มันเกิดมามันไม่เชื่อพ่อเชื่อแม่มันไม่ฟัง มันไปฟังใครก็ไม่รู้ที่มันไม่รู้จัก มันไปชอบใครก็ไม่รู้ที่มันไม่ได้ขอเงินใช้ได้ มันไปเอาไอดอลมาจากโลกไหนก็ไม่รู้ที่ไม่ได้มีประโยชน์เกื้อกูลและความสุขให้แก่มันได้เลย ไอดอลของมันแต่ละคนเนี่ย ไม่รู้ เขาคนนั้นทำประโยชน์เกื้อกูลอะไรให้มัน มันถึงเป็นไอดอลในดวงใจมันได้ ทั้งที่เขาคนนั้นเขาหาเงินได้มากมาย ทำเงินได้มากมายเอาพวกนั้นมาเป็นไอดอล เงินก็เขาก็ไม่ได้ใช้ บ้านเขาก็ไม่ได้สร้างให้อยู่ไอดอล แทนที่จะเอาพ่อเอาแม่เป็นไอดอลในดวงใจเลี้ยงข้าพเจ้ามาเลี้ยงฉันมาดูแลฉันมา ดูมันไม่ปริตวิปลาส นี่แหละมันสรณังคัจฉามิผิดประเภท พระพุทธเจ้าจึงจับคนมานั่งพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ เอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งจับมานั่ง เพราะเดี๋ยวมันเอาอย่างอื่นเป็นสรณังคัจฉามิไปเอานู่นดารานู่นนักแรงนักแสดงนักกีฬานักไหนต่อนักไหนเป็นสรณังคัจฉามิเป็นไอดอลจะเป็นจะตายติดรูปไปบนหัวนอนหมดแหละ รูปบนหัวนอนไม่ใช่รูปพระพุทธเจ้า พระอรหันต์หรือรูปพ่อรูปแม่นะ เขาแขวนคอก็มีเอาไปติดไว้บนหัวนอนก็มี มันอยากจะกราบจะไหว้เลียตีนเลียตูดก็นู่นแหละมันชอบนะดูเนี่ยอาวะพ่อแม่ไม่เป็น แต่ลูกมันเป็นเวลาเข้ามามันร้องกรีดกราดกรีดกราด โอ้ยเขาลงสนามบินมันไปยืนเฝ้าตั้งแต่ ตีไหนมัน ไปรอ มันมีคนโง่ในโลกนี้ยังมีอยู่เหรอเนี่ยนึกในใจ มันมีคนโง่ขนาดนี้เหรอบนโลกกันเนี่ย มันยังมีอยู่เหรอ ที่มันว่าเจริญเจริญนี่คือเจริญด้วยความโง่ ที่ว่าเจริญเจริญน่ะเจริญด้วยความโลภความโกรธความหลงงี่เง่าเต่าตุนที่ว่าโลกเจริญเนี่ยคือเจริญ ด้วยกิเลสเนี่ยเมื่อเจริญด้วยกิเลสก็คือเสื่อมนั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้นในอาวะมันเยอะนะตอนนี้กำลังระบาด บ้านนั้นก็มีอาวะชาตบุตร หลังนั้นก็มีโรงเรียนนั้นสถานที่นั้นประเทศนั้น ทีนี้อาวะประชาชนประชาชนเลว อนุประชาชนประชาชนตาม อภิประชาชนประชาชนยิ่งทำดี บวชประพฤติปฏิบัติทำตัวดีงาม ทำตัว เป็นผู้มีศีลมีธรรมนี่ก็จะมีมันก็มีอวะอนุอภิตามเรื่องของมันแต่พูดไปถึงครัวเรือนนั้นจะง่าย พระพุทธองค์ก็สอนพุทธเจ้าท่านสอน ถ้าตามพ่อตามแม่แต่มันมาจรวดดาวเทียมเลยไม่ฟังพ่อฟังแม่เลยบอกว่าจะไปรู้อะไร ทั้งที่ความรู้นั้นใครให้มันมาสอนมันเป็นคนพูดเองพูดมันพูดเป็นที่ไหนใครสอนมันพูด พอมันโตมามันลืมว่าใครสอนมันพูด สมองมันเนี่ยใครเอาอาหารบำรุงสมองมันให้มันมีสมองคิดได้มันลืมไปคนบำรุงสมองและสอนมันพูดบุพราจารย์ เป็นอาจารย์คนแรกของมัน เป็นพระพรหมของมันไม่รู้นะอวะมันจะเลว เหลวแหลก หน้าตาดีแต่งตัวดี แต่ว่าความคิดความปรุงมันก็เข้าขั้นอวะกัน เยอะไปหมดนะทุกวันนี้ มองดูเด็กนะโอ้ นี่มันอวะทั้งนั้นเลย เศษสวะของมนุษย์ที่เกิดมาทั้งนั้นเลยไปดูถูกความคิดความปรุงมันไม่ได้นะ ไปดูถูกความคิดความปรุงไม่ได้มันถล่มมาเลย <laughs> มันเป็นอวะมันทำอะไรก็ได้ มันไม่ใช่อนุหรืออภิ ถ้าอนุอภิแล้วมีความละอายแก่ใจเกรงกลัวต่อบาป นั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละแบบนั้นแหละ อันนี้พูดถึง คนเนี่ยที่พระพุทธเจ้าท่านจัดประเภทของบุตรธิดา ทุกวันนี้พ่อแม่พูดได้ที่ไหน ไม่ท่านได้ตัดพ่อตัดแม่แล้วมันตัดเองเลย ไม่ต้องมาเป็นพ่อเป็นแม่หนูแล้วนะ มันธรรมดาที่ไหน มันตัดพ่อตัดแม่ก่อนเนี่ยพ่อแม่จะตัดมัน <laughs> เก่งมาก มีจริง เห็นมาแล้ว แค่ฟังมันพูด 2-3 คำนี้ก็ดูออก คนประเภทนี้คนประเภทไหนนะ มันไม่เข้าหลักศีลหลักธรรม หลักมนุษยธรรมจริยธรรมเอาบ้างเลย นะดูไอดอลมันแต่ละอย่าง มันเอาพุทโธธัมโมสังโฆที่ไหน มันเอาผู้มีศีลมีธรรมเอาพ่อเอาแม่เป็นไอดอลมันซะที่ไหนโอ้โห เอาไว้หัวนอนมันบ้างแขวนอยู่บนคอมันบ้างดีมันดีมันสักไว้ตามตัวมันด้วยเอากับมันดิ ในโทรศัพท์มือถือมันเคยมีรูปพ่อรูปแม่มันขึ้นหน้าจอ ไหมในเฟซในไลน์มันไม่มี นั่นแหละเอาวะลืมไปหมด เลือนไปหมดเสื่อมไปหมด นี่ขอให้พวกเราเป็น อนุอย่างน้อยก็ตามพ่อตามแม่ตามครูตามอาจารย์ นะเป็นอนุชาตศิษย์ศิษย์ตามครูตามอาจารย์อวชาตศิษย์ศิษย์เลวต่ำกว่าครูต่อาจารย์อภิชาตศิษย์ศิษย์ยิ่งกว่าครูอาจารย์ เหมือนพระพุทธเจ้ายิ่งกว่าอาราธดาบสอุทกดาบสท่านก็ยังจะไปสอน อาจารย์ ของท่านเนี่ยว่าอภิชาตศิษย์ศิษย์ยิ่งกว่าครูของอาจารย์ ก็ยิ่งด้วยคุณงามความดีไม่ใช่ยิ่งด้วยอย่างอื่นนะ ยิ่งด้วยศีลด้วยธรรมด้วยความบริสุทธิ์พุทโธ อันนี้ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน วันนี้9 โมง ไฟฟ้าจะดับทั้งวัดเขากำลังไล่ต่อไฟฟ้าขึ้นมา ฝนตกอย่างนี้เขาทำงานได้แล้วไฟฟ้า อันตรายเลยเขาจะปิดไฟอ๋อเขาปิดไฟแต่ปีนก็ยากเหมือนกัน อันนี้9 โมงวันนี้ก็จะดูว่าถ้าที่วัดทำงานอะไรไม่ได้ move ต้อง move on <laughs> ไปงานอื่นในวันนี้นะ ถ้าที่วัดทำงานไม่ได้ไฟฟ้ามันดับ ก็อาจจะมีบางส่วน เอาพระเอาอะไรไปขนต้นไม้มาปลูก ต้นไม้ที่บ้านคุณกนกพรอยู่ที่ปากช่อง ต้นสนฉัตรเขาถวายไปเยอะมันสูง3 เมตร ต่อต้นนั้นเยอะนะเยอะเลยแหละ ปลูกที่พระธาตุจอมผาบ้างปลูกที่โน่นที่นี่บ้าง เอามาที่ผาสูงก่อนแล้วก็มีผาเจ็ดส่วนหนึ่งไปปลูกเหมือนกัน ผาเจ็ดจะปลูกตามรายทางเข้ามา ทางถนนเข้ามาปลูกเป็นแถวเข้ามาเลย ที่ผาเจ็ดนะ ปลูกเป็นแถวเข้ามาเลย ส่วนที่ภูผาสูงนี่ก็จะมาปลูกตามสมควรวันนี้ก็ดู ถ้ามีอะไรก็จะไปแล้ววันนี้ท่าน รองแม่ทัพภาคที่2ท่านจะมากราบด้วยท่านขอมากราบ ท่านก็มากราบเรื่อยๆแหละท่านก็ขอมากราบนะ บ่ายๆแล้วเราก็ดูถามว่าเราอยู่ไหม เราก็บอกให้บอกก่อนก็แล้วกันให้ติดต่อทางพี่แจ๋นนะ ท่านเดี๋ยวก็มาสนทนาอะไรด้วย มันก็มาบ่อยอยู่นะ ก็คงเป็นภาคบ่ายนั่นแหละ ภาคบ่ายแล้วเรารู้ว่ามาแล้วก็จะกลับมาแต่ ถ้าจังหันเสร็จนะถ้าไฟฟ้ามันดับ ที่วัดทำอะไรไม่ได้มากก็คง ไปเอาต้นไม้กันวันนี้นะบรรยากาศอย่างนี้ปลูกดีนักแหละ เอามาปลูกต้นไม้กันต้นสูงตั้ง2 เมตรครึ่ง3 เมตรนะบ้านคุณกนกพร ไปลุยๆกันนะเอาทีมพ่น ปูนก็พ่นไม่ได้อากาศโชโตพระชุ่มครูบาเจือครูบา ขวัญครูบาต้อมครูบาโต ถ้าไฟฟ้ามันดับนะแต่ว่า เรามีไฟโซลาร์เซลล์สำรองนะนี่สบายมากนะ อย่านึกว่าไฟฟ้าดับแล้วมหาวิหารจะดับตามไปด้วยนะตัวนั้นยังใช้งานได้นะ <laughs> ยังเชื่อมได้ตู้เชื่อมยังใช้ได้สบาย เพราะเรามีโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนั้นสามารถทำงานได้ เป็นวันๆก็ยังทำงานได้อยู่ในส่วนบางส่วนนะบางส่วน แต่บางส่วนที่ทำไม่ได้ก็คงจะต้อง move ไป เอาต้นไม้มาปลูกกันอะไรกัน ในภาคบ่ายๆท่าน รองแม่ทัพ ท่านมากราบมาสนทนาธรรมก็คง รับท่านที่มหาวิหารที่วิหารปู่มั่นนะให้ครูบ๊อบไปดูความสะอาดดูพื้นที่ ตรงนั้นไว้นะให้พูดคุยกัน เป็นอรรถเป็นธรรมกันไปเกี่ยวข้องกับพระก็มีแต่อรรถแต่ธรรมทั้งนั้น จะมีอะไรเรื่องของโลกไม่มาคุยกันหรอกมีแต่คุยเรื่องอรรถเรื่องธรรมนะเข้ามาวัด เรื่องศีลสมาธิปัญญาทั้งนั้นแหละนะในผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน จากนี้ก็รับพรตั้งใจ รับพรกันเดี๋ยวไฟฟ้ามันจะดับก่อน ผู้ใดให้พร นิมนต์นะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
ชันตุสัมภโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิน วุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง บาลัง
สัจจังเวอมตวาจา
เอสะธัมโมสนันตโน สาเจอัตเทจะธัมเมจาอาหุสันโตปฏิทตา
อาทิตาอิทัง
ปุริสัสสะเสทังธัมโมสุกิโนสุขมาวหาติ สัจจังหเวสาตุตะรังรสานังปัญญาจีวีจีวิตะมหุเสทัง สันดาโนอะระหะตังธัมมังนิพพานปัตติยา สุสังรปเตปัญญังปฏิรูปการีทุรวาโอทาตาวินทเตทนัง สัจเจนะจิตจิงปปนติ ดังมิตานาคันตติ ยาเสเยจตุโรธัมมาสัจจัสสะกรเมสิโน สัจจังดาโมติติจาโกสัจเจเวทานะโสจติ อิงคะอัญเยปิปุจโจปุถุสมณพรามเน ยะดิสัจจาดมาจากาคันตยาปิญโจตเวชติติ
อัน
Ñāṇaṃ mālāgandhaṃ vilepanaṃ seyyavasavatthaṃ padīpeyyaṃ dānavatthu ime dattā annado varado hoti vattado hoti vaṇṇado ñāṇado sukhado hoti dīpado hoti cakkhudo manāpadāyī labhate manāpaṃ aggassa dātā labhate punagghaṃ varassa dātā varāpi hoti seṭṭhandato seṭṭhamupeti dānaṃ aṅgadāyī varadāyī seṭṭhadāyī ca yo naro dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ārogyā sukhañceva kusalañca anāmayaṃ siddhamatthu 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 idaṃ balaṃ. Etasmiṃ ratanattayasmiṃ sampasādanacetaso mato sarīraṃ sattadonaṃ jambudīpe mahenti. Ekañca donaṃ purisavaruttamassa rāmagāme nāgarājā maheti. Ekā hi nāthā tividhehi pūjitā ekā pana gandhārapure mahīyati. Kaliṅgarañño vijite punekaṃ ekaṃ pana nāgarājā maheti. Tasseva tejena ayaṃ vasundharā āyākāsetehi mahī alaṅkatā. Evaṃ imaṃ cakkhumato sarīraṃ susakataṃ sakatassakatehi devindanāgindanarindapūjito manussindaseṭṭhehi tatheva pūjito. Taṃ taṃ bandhatha pañcilikā bhavitvā buddhā vegapassatehi dullabhāti. Cattāri sahassamadantā kesā lomā ca sabbaso devā hariṃsu ecekaṃ cakkavāḷaparamparāti.